เมื่อไหร่จะเจอห้องวะเนี่ย อ๋อนี่ไงเจอละ ปกติเราแค่ยี่สิบวินาทีก็ได้แล้วมั้ง เมื่อวานก็ ไม่กี่วินาทีเอง เบื่อ อ๋อนี่ไงเอาได้เลนกลางเรื่องอะไรดี มีคนแย่งตำแหน่ง support ไปหรอ ไม่น่าเชื่อว่ามีคนจะเลือก support มาด้วยเราจะแบนเอ่อ ตัวล้วงที่น่าเกลียดที่สุดในโลก เท่าที่เคย เล่นมา อาเรเลียดีไหม เออ เราว่าอาเรเลียก็น่าจะดีอยู่ ไม่มีใครแบนด้วย โอ้ลืมเปลี่ยนเซต <laughs> ไปเล่นเซตคีมา เดี๋ยวเปลี่ยนที่หลังก็ได้เดี๋ยวต้องจำแบบเออ <laughs> นี่ไงนี่ไง มาสิหลอนหลอนมาสิ มาสิมาสิหลอน สู้ต้นเกมไม่ได้หรอก โอ้แหลกแหลกแหลกเวรกรรมแหลก skill โอ้ยมันอัดแล้วมันแหลกอ่ะ ทำไงเนี่ย งั้นเราปรับกราฟิกได้ไหมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้คงไม่แหลกมาก
หยุดส้มส้มหยุด
อ๋อไม่โดน
มึงหยุดเล่นเดี๋ยวกูเดี๋ยวนี้นะ
ทุกครั้งที่เราเก็บ stack เราต้องหาจังหวะ จังหวะเข้าไปตีบ้าง เออ first blood ดีว่ะชินเฉา เปิดมาก็เจอทีมดีเลยดีว่ะไม่เหมือนเมื่อวาน แปลกแปลกทุกทีม พูดคำเดียวแปลกทุกทีม
หยุดส้มส้มหยุดหยุด หยุด หยุดหยุด หยุดหยุด
โอ้ยพลาดนิดนึง มานาเดี๋ยวก่อนใจเย็นมานาเธอจะหมดแบบนี้ไม่ได้ บางทีมันมีอันโอ้ยแหลก แหลก skill อะ skill มันเหลืองอะ skill มันทองอะ skill นังเคลมันแสงสว่างแล้วมันแหลก ตีฉันอีก รู้สึกว่าสู้เคลยากมากเลยตอนนี้โอ้ย อยากเข้าน่าจะเก็บ stack ไม่ได้อ่ะ มันมี ulti ด้วย
เวตรามาแล้วล่ะ
เนี่ย มีอันติรออันติมันมา รวมตรงนี้แล้ว
เราเป็นกะหรี่
เกือบแตก เราขอนะ
โอ๊ยช่วยด้วย
โอ้ไม่ได้แน่เลยว้าย
ตูละ วิภาวดีถูกยิงโอ๊ยช่วยด้วย
ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ไม่น่าเลยโดนเออ ไม่น่ากลับมาหา ไคสะเลย ไม่เรามาแล้ว
ฮัลโหล
โหเยอะอ่ะโห สี่ตัวเลยรวมกันหมดเลย ไม่ได้ไม่ได้พวกเราทำไม่ได้จริงๆแล้วก็ไม่ได้จริงๆแล้วก็ เอ้าเมื่อกี้ก็ยังแดงๆอยู่เลย เฮ้ย โอ้ย ชินเฉามาไม่ทันอ่ะแย่ชินเฉามาไม่ทัน อุ้ยชินเฉาไม่นะ
กูไม่เหนื่อยกูสู้ได้เอาสิมา มาดิ
อุ้ย
มา มา เอาสิ เอาสิมาเลย
อุ้ยอุ้ยอ้าวเกือบละ
มาเอาสิสู้ให้ได้
วิ่งเลยเธอวิ่งเลย ฟิโอล่า เออเอามาเลยไหมล่ะเอาเลยไหมล่ะ โอ้ยมีคนโดนดึงไปแล้ว เฮ้ยฉันได้ฮิวฉันได้ฮิวโอ้ <laughs> เหมือนฮิวฟิโอล่าจะไม่ช่วยเลย เออเนี่ยกระโดดงับหัวมันเออเนี่ยกระโดดอีกทุบหัวมันสโลมัน เออเอาอีเคลให้ปีกหักไปเลยเอามันให้ปีกหักเลย เอามันให้ปีกหักเลย เออเข้าไปตั้งเออ ไม่รอดอยู่ดี อุ้ย โอ้ยฉันเกลียดโอ้ ยกอะไรนักหนาวะงงสตันอะไรนักหนาวะ ไอ้ลิงก็ยกไอ้ดาเลียก็ดึงไอ้เฉา โอ้โหเยอะเยอะเยอะ อืมเข้าดีไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยแรกอะ อุ๊ยไม่โดนเฉียดเออ เฉียด เฉียดไปนิดเดียว เฉียดเพียงแค่หนังหัว เกลียดอีเทศ โอ้โหอะไรเนี่ยแรงจัง แหลกอ่ะ อยู่ดีก็แหลกขึ้นมางงง กินเช้า ไม่ <gasps> มีใครไปช่วยชินเฉาเลยเหรอ กลายเป็นเหี่ยวเฉา ว้าว ว้าว มันแอบอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะไม่ เฮ้ยตัวปลอมไปโยนอะไรใส่ตัวปลอมวะงง ฉันไปโยนอะไรใส่ตัวปลอมมาเนี่ยอยากเข้าอ่ะแต่มันเข้าไม่ได้อ่ะ วิสตันดีนะครับ อยากเข้าอ่ะแต่มันเข้าไม่ได้แย่มาก ไม่ชอบไม่ถูก ฉันไม่ถูกกับซีซีอย่างแรง เดี๋ยวบอกเราไม่ถูกกับซีซีอย่างแรง โอ๊ยเป็นอะไรนักหนาเนี่ยลากอยู่นั่นแหละ ไม่ใช่ควายนะ ยากลากอยู่นั่นแหละ โอ้โหเป็นอะไรโอ้ ล้างไม่ดีอีกแล้ว ล้างไม่ดีอีกแล้ว เปิดมาก็เจอทีมดีเลย ตอนนี้ขอให้เล่น support ได้ จะเถอะเออ ตาเมื่อกี้ครับ ได้ mid lane เฉย ไม่คิดว่าจะมีคนจะชอบเล่น support ด้วยเราจะโซน่า ลูกรัก ลูกรักแบบรักมากๆ อืม ซับตัวอื่นเหรอ ลากะจานหน้าศิลปินรักลูลูนามิ เลียวน่า เซนน่า โอเคนามิโอเคได้อยู่ได้อยู่นามิ มาเดี๋ยวเล่นนามินามิให้ อ๋อที่มีซีซี แล้วเออเออเออ เออเอานามิเออเออนามิแล้วกัน หรือว่าต้องเล่นลีโอน่า <laughs> เดี๋ยว <laughs> โอเค ทุกคนจะได้เห็นว่าเราหาทำอะไรมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้เล่นลีโอน่านานแล้วอะ แต่มันก็ เล่นเป็นอยู่แต่ ต้นเกมเวลาเข้าแล้วมันก็ยากอะ ตัวอะไรอะตัวอะไรระหว่างสองตัวนี้ please เลือกมา <laughs> ไม่ได้เล่นลีโอน่านานแล้วอะ แต่ก็เล่นใน พี ซี เมื่อวานนะคือ โคตรเก่ง แบบเล่นใน พี ซี เมื่อวานไล่คิวแบบ ไล่คิวอย่างเยอะเลย นี่ก่อน เดี๋ยวสเวตปลาเลยเหรอไม่ก็ คือต้นเกมยังทำอะไรไม่ได้อะ ยังไม่เวลสองยังไม่สามารถพุ่งเข้าไปได้ <laughs> กลัว มา ก็มาสิมา มา มานี่ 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 กลัวอะไร ลิงมันอยู่แบบ ลิงมันอยู่ตรงป่า เออเอามาเลยเอ้าแฟด เข้าไปเลย ไม่ได้ เฮ้ยถอยถอยถอยฉันเราเห็นลิงเราเห็นลิง ลิงลิงลิงมันอยู่เนี่ย ลิงมันอยู่เนี่ย นั่นไง รอดไหมอ่ะโอ้ยไม่รอด เออมันแฟดไปแล้ว ก็นึกว่าจะฆ่าไม่ได้เลยแฟดเข้าไปก่อน นึกว่าลินมันจะแฟดด้วย นี่ไง ที <laughs> โมงหัวควาย เฮ้ยนี่ไง โอ้ย ไม่เอาอ่ะยังไม่อยากเสียอันตีอ่ะเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นละกัน โอ้ย นี่แน่ตีแทงเออ กูไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วมานาไม่เหลือ เอามาเลยเจสยิงมัน เครื่องมืออเนกประสงค์ เอ้าเมื่อกี้โดนอะไรวะงงถ้าเมื่อกี้ไม่โดนเมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ เว้ยตีล่องปลอมอีกเวรกรรม บักไว้ก่อนเผื่อมันมีโจร เผื่อมีโจรเผื่อมีโจร นี่แน่ตี damage จริงไปคามิว เดี๋ยว เดี๋ยวอะ เธอเข้าไปทำอะไรในนั้น บังบังเข้าไปทำอะไรนะบังบังหม่งหัวควายทีหนึ่งดิหม่งทีหนึ่งดิ อุ้ยทำไมมันแรงจัง
สู้ได้เอา
ว้า
มา มาดิ
เออมาสิมามามาดิ นี่ไง นี่ไง
เอาสิ
อืมดีมากเมื่อกี้ป้อมไม่ตี เอาเลยนางมิว คามิว อุ้ยเมื่อกี้ไม่โดนได้ไงวะเกลียดอะ โอ้โหโดนยิงไม่กอดป้อมยิง หนีแล้วหนีแล้วอยู่แล้ววิ่งแล้ว เฮ้ยเล็กต้น อ้าไม่โดนเวรกรรม เวรกรรม จะอันตีโดนไหมเนาะ ขอโทษด้วยคามิวเราไม่รู้จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ยเอาสิเอาสิเดี๋ยวเราต้อง save ulti ไว้ก่อน รอรอรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายโอ้โหอึดมาก อุ้ยไม่แล้ว เอามาเลยเออ ขอบคุณอาคารที่ชุบชีวิตให้ เราจะไม่เริ่มบนคุณ ว้าย ล่อมาล่อมา อืมมันไม่ตามอ่ะมันไม่ตามแทงอะทำไมอะแทงน่ากินจะตาย โหอีเคลเคลเคลข้างหลังซอยยับเลยเคล ว้าว ว่าจะไม่ตายเออฉันตายแล้ว ทำไมข้างหลังทำไมไม่มีใครตายเลย ชินเฉาใจเย็นโดนผลักออกไปแล้ว เออ ใครสัตว์ใครสัตว์ ใครสัตว์จุก มันกัน มันจะกันให้มันหลบหลังคีป เฮ้ยใจเย็นก่อนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นแม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูมันซอยดูมันซอยโอ้โหไม่โดนอีกเวรกรรม ชีวิตฉันหาไม่ ชีวิตจะหาไม่ เกลียดอะไรกันนักกันหนาเนี่ย เออเนี่ยกระโดดงับหัวมัน เออเนี่ย เหมือนมีคนเกลียดมากมากตอนเนี้ย ทำไมถึงเกลียดเรากันนักกันหนา โดนพวกมันลุมประชาทัณฑ์ เอามาเลยคามิว ตีมัน ตีมันเอาไปทำหนังจระเข้ตีมันสับหนังมันออก กระเป๋าหนังจระเข้แบรนด์เนม
ฮัลโหล
เฮ้ยลิงข้างหลังอะลิง เฮ้ยข้างหลังอะไม่นะ ไปกันเร็ว ไปกันเร็วชินเฉากระโดด เตะหัวมันเฮ้ยใครสายหลบได้ ไม่นะ เออเนี่ย เธอเธอออกมาเร็วเธอออกมา เออ กดทุกอย่างให้อึดแล้วอะตอนเนี้ย โอเค ตอนนี้ชนะ ลำบากยากเย็นกว่าจะได้มาเม็ดหนึ่ง โอ้ย ไม่มีใครมารับเลยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ว้าว โอ้ อีมีแฟนเข้ามาเลย น่าเกลียดมากทำไม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลิงมันอีกแล้ว โอ้ย โอ้โหแล้วโห ทำไมทีมเรามันบางอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทีมเรามันบางมากเลยเกิดอะไรขึ้นนะอยู่ดีก็ตายกันหมดแล้วอะงง โอ้โห เดี๋ยวยาว แม่เออ ทำไมทีมเรามันบางอย่างงี้วะ เปิดมาก็เจอทีมดีเลยว่ะ